หอไอเฟล จุดหมายที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความโรแมนติก และความยิ่งใหญ่ของปารีส มีด้านที่ไม่ใครรู้จักเท่ากัน มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และน่าตกใจเมื่อเราเห็นความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังความงามนั้นๆ หอไอเฟล ความสวยงามที่ซ่อนอยู่ด้วยปัญหา แต่เมื่อเราเข้าไปในด้านข้างๆของหอไอเฟล มันเป็นภาพแตกต่าง จากที่เราเคยคิดถึงมีปัญหาที่ต้องการการแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ทั้งความสกปรกของพื้นที่โดยรอบ การบำรุงรักษาที่ล่าช้า และเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้เยี่ยมชมต้องกลัวว่าหอไอเฟลยังปลอดภัย และพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวหรือไม่ มันเป็นคำถามที่ผู้เยี่ยมชมหลายคนเคยต้องกลัวและต้องการคำตอบ ปัญหาความสกปรกและสิ่งแวดล้อมรอบตัว พื้นที่สวนแชมป์เดอร์มัสที่อยู่ใต้หอไอเฟล เป็นสถานที่ที่มีขยะเต็มไปหมด โดยเฉพาะหลังเวลาค่ำ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับผู้พักอาศัยท้องถิ่น ทำให้พวกเขาต้องรับผิดชอบกับความสกปรกนี้ พ่อค้าแผงลอยผิดกฎหมายรบกวน ทัศนียภาพ และพื้นที่สาธารณะทำให้ผู้เยี่ยมชม ไม่สามารถเพลิดเพลินกับความงามของหอไอเฟลได้อย่างเต็มที่ การบำรุงรักษาเชิงสิ่งแวดล้อมต้องใช้ทรัพยากรมากการเก็บขยะกว่า สองร้อยห้าสิบ ตัน และรีไซเคิล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะเหล่านั้นเป็นอีกหนึ่งความยากลำบาก การบำรุงรักษาโครงสร้าง โครงเหล็กของหอไอเฟลมีร่องรอยสนิม และต้องการซ่อมแซมใหญ่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ความปลอดภัยของผู้เยี่ยมชมเป็นคำถาม การทาสีและซ่อมแซมถูกเลื่อนหลายครั้งเนื่องจากปัญหาสารตะกั่วและผลกระทบโควิดทำให้การบำรุงรักษาโครงสร้างเป็นสิ่งที่ยากลำบากและต้องใช้เวลามาก ปี สองพันยี่สิบสอง มีการพ่นสีด้วยงบประมาณประมาณ หกสิบ ล้านยูโร เพื่อเตรียมตัวสำหรับงานใหญ่ โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ความปลอดภัยของผู้เยี่ยมชม ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เกิดเหตุไฟไหม้ในช่องลิฟต์ทำให้ต้องอพยพผู้เยี่ยมชมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้เยี่ยมชมต้องกลัวและเสียใจ ปี สองพันสิบเก้า มีผู้พยายามปีนโครงสร้างภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ความปลอดภัยของผู้เยี่ยมชมเป็นคำถามอีกครั้ง กฎการเยี่ยมชมระบุว่าหออาจปิดทันทีในกรณีความแออัด งานซ่อม หรือเหตุด้านความปลอดภัยทำให้ผู้เยี่ยมชมต้องเตรียมตัวไว้ในกรณีฉุกเฉิน สาเหตุของปัญหา จำนวนผู้เยี่ยมชมอาหารสร้างภาระด้านความสะอาดและการควบคุม พฤติกรรมทำให้สิ่งแวดล้อมรอบตัวเป็นสิ่งที่ยากจัดการ งบประมาณและการจัดลำดับความสำคัญทำให้ซ่อมแซมเชิงโครงสร้างถูกเลื่อน หรือทำเพียงบางส่วน ทำให้โครงสร้างของหอไอเฟลมีร่องรอยและต้องการการซ่อมแซมใหญ่ พื้นที่สวนรอบนอกถูกใช้เพื่อพักผ่อน และกิจกรรมสาธารณะทำให้การจัดการขยะและความสะอาดซับซ้อน ผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวและภาพลักษณ์เมือง นักท่องเที่ยวบางคนรู้สึกว่าประสบการณ์ไม่เต็มที่เพราะพบกับพื้นผิวสนิม ขยะในสวน และกิจกรรมรบกวนทัศนียภาพทำให้ความประทับใจและภาพลักษณ์ของปารีสในระดับสากลเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณา หอไอเฟลมีนักท่องเที่ยวมากถึง เจ็ด ล้านคนต่อปีแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเบื้องหลังทำให้ภาพลักษณ์ของเมืองปารีสไม่ได้เหมือนกับที่เราเคยคิดถึง แนวทางการแก้ไข บำรุงรักษาเชิงโครงสร้างทั้งเหล็กสนิมและลิฟต์เพื่อให้ความปลอดภัยแก่ผู้เยี่ยมชม เพิ่มมาตรการความสะอาดและจัดการพื้นที่สวนรอบนอกเพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมสะอาดและสวยงาม สื่อสารข้อมูลเกี่ยวกับการปิดซ่อมและความปลอดภัยให้ผู้เยี่ยมชม เพื่อให้เขารู้และเตรียมตัวไว้ ติดตามงานปรับปรุงใหญ่ก่อนโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ เพื่อฟื้นฟูภาพลักษณ์ของหอไอเฟลและเมืองปารีส บทสรุป หอไอเฟลเป็นสัญลักษณ์สำคัญของปารีส และเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวหลายล้านคนต่อปีแต่ด้านมืดของการดูแล ความสกปรก โครงสร้างที่มีร่องรอย และเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการแก้ไขต่อไป ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ของผู้รับผิดชอบ และรัฐบาลฝรั่งเศส แต่เมื่อเราเห็นความจริงของปัญหาเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าการดูแลและบำรุงรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันเป็นความรับผิดชอบของทุกคนในการดูแลและปกป้องสิ่งที่มีค่าของเมืองปารีสและโลกใบนี้